หมอนรองคอสำหรับการต่อขนตามืออาชีพหรือใช้ที่บ้านลักษณะเฉพาะหมอนด้านในได้รับการปรับแต่งไม่ให้กักเก็บความชื้น ดังนั้นจะไม่ส่งผลต่อพฤติกรรมของคุณ ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์เพื่อให้ความสบายสูงสุดกับคอ หลังและไหล่ในระหว่างขั้นตอนการต่อขนตาของคุณ บริเวณด้านข้างทั้งสองข้างของหมอนแบน เหมาะสำหรับการนอนตะแคงหรือวางแหนบเป็นต้น ในระหว่างต่อขนตาเป็นต้น และหมอนรองตรงกลางได้รับการออกแบบมาเพื่อการรองรับศีรษะ รองรับกระดูกสันหลังที่ดีที่สุด โดยการรักษาความโค้งของกระดูกสันหลังตามธรรมชาติ ให้ความสบายและการรองรับที่เพียงพอแกนโฟมและปิดซิปนุ่มสบาย และซักทำความสะอาดได้วัสดุผ้ากำมะหยี่ขนนิ่มฟองน้ำความยืดหยุ่นสูงสี ตามภาพที่แสดงขนาด ประมาณ 50 ดอกจัน 20 ดอกจัน 13 เซนติเมตร 19.7 ดอกจัน 7.87 ดอกจัน 5 นิ้ว